ปอตนุภัทรครอบครัวสุขสันต์พากันล่องเรือเที่ยวกลางทะเลวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานายอัจฉริยะได้เดินทางไปร่วมรายการโหนกระแสเพื่อพูดคุยในประเด็นที่มีกระแสในโลกโซเชียลล่าสุดถึงประเด็นหลักฐานเด็ดที่มีการกล่าวอ้างซึ่งในช่วงหนึ่งของรายการโหนกระแสนายอัจฉริยะได้เปิดภาพหลักฐานจากการแคปวิดีโอเด็ดมาให้หนุ่มกรรชัยดูกลางรายการซึ่งในช่วงหนึ่งของรายการปอตนุภัทรหนึ่งในห้าคนบนเรือได้โฟนอินเข้ามาหาหนุ่มกรรชัยเพื่อให้สัมภาษณ์ก่อนจะท้าชนอัจฉริยะให้เปิดคลิปที่อัจฉริยะกล่าวอ้างมาโดยตลอด สามถึงสี่ เดือนมานี้ให้ดูพร้อมยอมเซ็นสัญญาไม่ยื่นฟ้องกฎหมายใหม่ พี ดี พี เอ หากอัจฉริยะมีคลิปวิดีโออย่างที่พูดและนำมาเปิดเผยและล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปอตนุภัทรได้โพสต์ภาพช่วงเวลาของความสุขที่ได้พาครอบครัวไปล่องเรือเที่ยวท่ามกลางธรรมชาติพร้อมระบุแคปชั่นสุดหวานว่าเวลาคุณภาพขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณค่ะ